I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
ปากแข็งแล้วหนึ่ง
ปากแข็งนั่นหนึ่ง
ดูปากหนูนะคะดูปากนัชชานะคะ
นี่ไม่ใช่เขาบอกปากแข็งไม่บอกว่ารักพี่
ไม่ใช่
ใช่เขาบอกว่ารักพี่ไม่รักพี่ที่ปากแข็งอ่ะ
ไม่ใช่
ล่าสุด เอฟ ซี ให้พี่จอยกับธัญญาร่วมมือกันแหละ
เฮ้ย
อ๋อสัมพันธมิตรสัมพันธไมตรีใช่ไหม
ก็ยัง
จัดการเด็กปากแข็ง
โอ้ไม่ได้
แล้วในเงินเหรอมีสเปคไหมชอบแบบไหน
อ่ะ ผมอยู่ด้วยแล้วมีความสุขผมก็ดีใจแล้ว
คำพูดดูแหม
เออเขาคำพูดเดียวกันเราจะได้เป็นเป็นแฟนกันไง
ไม่ บัว หนูมันเคยได้ตกลงหนูจะตกตัวยังไม่ตกลงเพราะมันเป็นแฟนกัน
แป๊บนะครับ
ไฮยา H Y A แปดเก้า พี่มันไม่ขึ้น
ขอเสียงหน่อยนะครับ
โอ้ยสอกถึงนา เจ็บเจ็บหูบอกว่ามันเจ็บนี่เฮ้ย
ใครใครสนใจนะครับผมปักหมุดไปนะครับ
ปักหมุดแอดไลน์
เต้นหน่อยเต้นหน่อยไม่ต้องยืนนะขอเสียงดังๆนะครับ
ขอขอดนตรีมาค่ะดนตรีมา โอ้ยอย่ามาจ้ะฮะ เอาสิสค่ะถือว่าซอยผมหนูทำมาหากินนะคะซอยซื้อโอ๊ย หนูบอกว่ายังไง
เออทีเผลอไอ้ทีเผลอเขาตามน้ำไปบ้างทีหลังก็ตาม
ไม่ แล้วทีเนี้ยลงใน TikTok นี่เป็นคลิปเป็นร้อยคลิปเลย
ก็คือทำแบบไม่ให้เห็นไปบ้างก็คือแบบเออไม่รู้สึกอะไรแบบนี้
เอาคนไม่หัวใจนี่มันต้องรู้สึกบ้างละ
นี่
มีแต่คนว่า ฉายาเนเมียแปดรู้จักกันไหมคะทุกคนรู้จักเนเมียแปดป่ะคะ
เฮ้ย พี่นะนะโอ้แต่ก่อนพี่เจ้าชู้มากเลยนะ ผมเนี่ยคบทีละหลายหลายคนนะผมเป็นคนนิสัยไม่ดี number one เห็นไหมพี่จอยยังบอก number one เลย จริง ไม่ใช่ไม่ใช่หลอกหยอกหยอกเล่น หยอกเล่น
เสื้ออยู่
พูดเลยหยอกเล่น โอ้หยอกเล่นหยอกเล่น ไม่มีอะไรหรอกถามทุกคนดูผมเจ้าชู้ไหม ผม
เจ้าชู้ครับ
อยู่ข้างใครเนี่ย นี่ ถ้าไม่ชอบผมจริงไม่โกรธผมหรอก เป็นไร
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
เป็นไร ไม่ก็คือแบบ
มันมันเป็นชีวิตจริงนะคะ
แบบเล่นตามน้ำไปไง ไม่ได้เหรอโอ้อยากโกรธเลย โอ้เล่นตามน้ำไปนิดเดียวเอง นี่สัญญาบอกเออถ้าไม่ชอบกันจริงไม่ออนหรอก
ไม่ได้เครียดเลยค่ะพี่ยา เครียดในใครเป็นยักเทืออยู่เด้
เอาแกะกุ้งให้กิน
บัว
อ่าชิบหายแล้ว อืม โกรธพี่จริงเหรอ
อืมไม่ได้เป็นไร
เอาดีๆ เดี๋ยวก่อนจะครับ ยังไม่ดีการเสียกระปั๊บยังไม่ตรงทีมงานกำลังแก้อยู่ครับขอโทษด้วยครับผม เอามาจะแก้ให้
อ๋อนี่
เอาข้าวไหมคะ
ร้อยครั้งเลยเหรอ โอ้
ไป
ร้อยครั้งจริงมันเยอะนะร้อยครั้ง
เออ เออ
มันนาน แต่ทำถามว่าทำไหมทำ ครูฝึกรอดอสั่งผมได้โอเคสั่งทำ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดขอเพลงของเพลงซึ้งๆหน่อยครับผมอยากเต้นด้วย
เท่าไหร่ละ
รีบเมตรสามสองสามสามขอเพลงนะครับเพลงมันๆหน่อยมันมันนี่มัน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 
เท่าไหร่ละ
ไม่รู้แล้วสามสี่สามห้าสามหกแปดแปดสามเก้าแล้วก็ที่สิบที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้า
อันนี้มันกินเหมือนเด็กรอดอเลยเด็กรอดอมันทำอย่างเงี้ย
หกเจ็ดแปด หกสิบแปดสองเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
อันนี้มันนับเลขโกรธแล้วนับเลขถึงร้อยไหม
เจ็ดเจ็ดแปด โอ้ยเหนื่อยก่อน เจ็ดสามแล้ว
นี่มั่นใจ
โอ้ยเมื่อยโอ้
เท่าไหร่ละ
อะ
เท่าไหร่
แปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งร้อย
โอ้ยนี่นี่นี่กับปั่นบ้า
เอาดีกันดีกัน
บัว
ดีกัน
บัว
ดีกัน
ชุดแพนด้า
ชุดแพนด้าชุดแพนด้าเดี๋ยวพวกหนู
ทำเลยไหมชุดนอนแพนด้า
เอาไหม
ใจเย็น
ทุกคนถ้าพวกหนูทำชุดนอนแพนด้าจะมีใครเอาด้วยไหมคะ
ยับ
ถ้าหนูกับถ้าหนูกับพี่เนพี่จอยเนี่ยทำชุดนอนแพนด้ามีใครจะเอาด้วยไหม
ชุดแพนด้าแล้วก็
ชุดแพนด้าชุดแพนด้าเดี๋ยวพวกหนู
ทำเลยไหมชุดนอนแพนด้า
เอาไหม
ใจเย็น
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.